ชัดเจนนะ หัวใจเต้นร้อยหกสิบสอง
ปกติไหมฮะ
ปกติดีค่ะ อ่าแขนสองข้างครบแล้วนะอ่าต่อมา ดูขาสองข้างสินี่ขาสองข้างขัดสมาธิกันอยู่
อ๋อขัดสมาธิอยู่ฮะ
เห็นนะนี่เข่านี่เข่าเห็นไหมนี่เอียงมาทางนี้กับเอียงมาทางนี้ดูออกปะ
อ๋อครับครับ ครับ ครับผมครับ
เห็นนะขาควายเห็นไหม
อ่า
อ่าเนี่ยขยับด้วยอ่ะเตะให้ดู อ่ะมาวัดขนาดที่โตดีไม่นอนหัวหักอยู่เนี่ยเห็นไหม นี่ลูกตานี่ เห็นไหม
ครับผม
นี่เหม่งนะเหม่งนี่ลูกตาค่ะ
อ๋อครับครับ
นะ
อ่า
ตรงนี้จมูกนะสวยไหม
ครับอ๋อครับ
จมูกสวยนะเนี่ยได้แบงค์
สวยไหม อ่าใช้ได้อยู่นะ ขาชิขาขัดสมาธิเดี๋ยวค่อยมาดูจะให้ดูไม่เนี่ยขัดสมาธิ
ปิดปิดอะ เหมือนปิดอะ
อืม
หัวนี้ก็คือเป็นเนื้อสมองเท่ากันสองข้างเห็นไหมคะ
อ๋อครับครับผมครับ
เห็นนะ ภาพมันก็กำลังชัดสวยเลยตอนนี้ ดินดินดิน ดินดิน
อ๋อมือเขาก็ขยับไปมาได้ใช่ไหมค่รับ
ยกแขนขึ้นมาใช ก็โตดีนะโตตาม
ก็ตามเกณฑ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ สงสัยต้องพักแล้วแหละ พักแป๊บนึงนะรอมันถ้าเดินเยอะหน่อยมันก็จะตึงเยอะหน่อยอะจ้ะ
เพราะว่าคุณแม่เขาก็จะทำงานอยู่ตลอดนะ
พักวันเดียวแหละ วันเดียวก็หายเลย
ตกใจเพราะว่ายังไม่เคยเป็นแบบนี้ไงคะก็เออ
ท้องปั้นใช่ไหม
กลัวแบบว่า
อันนี้ดูเต็มตัว
รอเลือดออกค่อยมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะไม่ทัน
ครับ
นะในหัวคุณพ่อฝั่งไหน
ไง
ขวาครับ
เก่งมาก
เหรอ
อันนี้กระดูกสันหลังใช่ไหมล่ะ
นั่นไงเห็นขาป่ะเห็นขาชี้ป่ะขายาวนี่กระดูกสันหลังอยู่ข้างบนขาอยู่ข้างล่างนะ
อ่าครับกระดูกสันหลัง ครับครับ
อ่า
อ๋อเขาก็พลิกตัวไปมาได้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ใครจะอยู่เฉยๆแล้วที่มันว่างเห็นปะล่ะ
อืม
อ๋อ
อ๋อก็ว่าแล้วตอนแรกหัวอยู่ฝั่งนี้ก็พลิกมาฝั่งนี้
เออเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ
กว่าจะที่เต็มแบบไม่ขยับก็นู่นอ่ะสามสิบหกอาทิตย์แล้วอ่ะ เพราะว่าตอนนี้มันยังที่โล่งอยู่เห็นปะดำๆทั้งหมดคือน้ำคร่ำอ่ะจ้ะ
ก็ประมาณแปดเดือนได้ครับสามโล
อืม
อืมใกล้ๆออกอ่ะ
ใกล้ๆออกใช่ไหม
มาที่ขา ขา ขามาแล้วเห็นกระดูกขา
อืมครับเออกระดูกขาใช่ไหมอ่าอ่า
อืม
นั่นหัวเข่าเนาะ ด้านใกล้ๆสีเขียวอ่าครับ
ใช่ตรงนี้ตรงนี้หัวเข่าใช่พ่อเก่งแล้ว
อืม
วันนี้ ลูกน้อยหนัก ขีดครึ่งนะร้อยสี่สิบเก้ากรัม
ขีด อ๋อครับ
เก้ากรัม
ดูซิจะโชว์ไหมพี่ ไม่มีอยากได้อะไรมากกว่ากันเลยเหรอหมอได้ช่วยลุ้น
<laughs> เราตัวผมเองก็ชอบผู้หญิงไงแต่แต่แต่ก็ได้หมดแหละ
หัวใจ
อืม
ชัดนะ
อืมครับครับ
ดึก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 นี่ขาควายข้างล่าง หูเห็นหูด้วย
เนี่ย
หู
อืมอ่าเห็น
หูโผล่
อ่าอ่าใช่
มือครบไหมห้านิ้ว
อ่าอ่าใช่ใช่
ครบ ครบค่ะครบ
ครบครับครบครับครบห้านิ้วนะ
ครบ โชว์พอดีหมอก็เลยแถมซะหน่อย อ่ะอีกข้างนึง
อ่าอ่าอ่า
อ่ะอันนี้นิ้วโป้งพับแน่เลย เอามาแล้วมาแล้ว
กำมืออยู่ป่ะ
นี่นะห้ายัง
ห้านะ
นี่นะ นี่นิ้วโป้งนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า ครับ
ครบนะพี่
ครบนะ
อ่าครับ
อืม ไม่เห็นเส้นลงเส้นเลือดมาเป็นลำเลยในท้องอ่ะเห็นปะหัวใจอะฮะหัวใจใต้หัวใจก็มีท่อดำๆเห็นปะ
ค่ะ
เอออันนั้นนะเส้นเลือด อ่า มีใครต่อเราเปล่า
ไม่มีค่ะ
ถ้ามีบอกนะเราเล่นนาน
แต่ปกติเราซาวซาวดูดูเด็กในครรภ์นี้ก็ไม่มีผลอะไรกับกับเด็กในครรภ์ใช่ไหม
คลื่นอัลตราซาวด์ปลอดภัยจ้ะคลื่นที่ห้ามทำคือเอ็กซเรย์อย่างเดียว
อืม อ๋อ
หน้ามาแล้ว
เขาอ้าปากหวอใช่ไหม
นี่หัวนอนหัวทิ่มอยู่นะ
ไหน
ใช่ปากป่ะไม่ใช่ไหม
เดี๋ยวนะให้ดูก่อน
ไอ้ที่ดำ
นี่ตา นี่ตา
ๆอ๋อเอาละดำๆอันนั้นอะไรอะฮะน่ะ
นี่จมูก อันนี้อันนี้ก็เพาะอาหาร
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เราก็นึกว่า
ดูออกยังดูออกยัง เป็นหัวกะโหลกปะ
เออเออครับครับอุ้ย
นี่ตากลมๆนี่
อ๋อ
เอาหน้าตรงนี้
ตากลมๆนี่คาง
อ๋ออ่าอ่าครับอืม
นี่เหม่งอะเหม่ง
อืมครับครับ
ดูออกไหม เนี่ยหัวทิ่มอยู่เนี่ยเป็นรูปหัวกะโหลกหัวทิ่มลงคุณแม่ดูออกนะ
อืม ครับ อ่าครับ
ไม่ออกก็บอกจะได้พยายาม เนี่ยหัวกะโหลกปะ
อ่าครับครับ
หน้าตรงตา
อ่า
นี่หมูนะหมูเป็นสามเหลี่ยม
อ่าครับครับครับ
นี่เห็นลูกตาข้างในเลยอะโคตรชัดเลย
อ่า
เนาะทำไมเห็นชัดขนาดนั้นนะ
นี่นิ้วมือมาอีกแล้ว มาแล้วเพศอะไรคุณพ่อ
เพศอะไรคะ
ชายไหม
มาดูดิ เห็นอะไรยื่นออกมาปะ
ชาย อ่า
นี่อะไรคุณแม่
เออชายใช่ไหม
ชายใช่ป่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดูดิ
อืมอืมครับ
ไม่มีแอบแล้วตอนนี้เห็นปะ
ครับครับ
<laughs> แหลมเลยอ่ะ
<laughs> เออครับผม
นะไม่ต้องหมอยังดูเป็นเลยอย่างเงี้ยแหลมขนาดนี้เนาะ
ครับ
แหลมปะ <laughs>
<laughs>
คุณพ่ออดแล้วเด็กผู้หญิง ดูมันดิ
เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งบอกเองได้ผู้หญิงเขาว่าอยากได้ผู้หญิง
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้หมด
แต่คนที่สองก็ได้
อืมอืม นะไม่แอบแล้วตอนนี้ยื่นแล้วยื่นอีกเลย
ครับผม อ่าครับ
อืม
<laughs>
นี่ขาสองข้างนะขาควายเห็นนะ
อ่าครับครับใช่ใช่
ถึงว่าแพ้น้อยมากเลยเนาะ
มือมาอีกแล้ว อ่ะจูยื่น
อ่า
จบกันไป สีขาวๆนี้เป็นรกนะคะคุณแม่ข้างล่างนะ
อ๋อครับครับ
ไม่ต่ำนะคะตอนนี้นอนหัวลงไปนอนหัวทิ่มอยู่ข้างล่างแล้ว
ปกติใช่ไหมฮะ อืมครับ
นี่กระเพาะอาหารจากที่เป็นกลมๆดำ
เออ ที่เป็นวงกลมตอนแรกเราก็นึกว่าเขาอ้าปาก
ๆส่วนตรงนี้เป็นกระเพาะฉี่จ้ะ
อ๋อครับ
นี่กระเพาะอาหารนี่กระเพาะฉี่ใกล้จู
ครับ
อืม นะเห็นจูอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ครับผม
เรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
อ๋อ โอเคครับ
หัวใจก็มองมันอ่ะเช็คพุง